สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับISUZUเจ๊มนจัดให้อีกแล้วนะคะ วันนี้มีโปรดีๆสำหรับ 4 ประตูรุ่นยกสูงนะคะ 1.9 Highlander รุ่น LDA ค่ะ โปรเริ่มต้นอยู่แค่ 59,000 บาทเท่านั้นนะคะ พร้อมตกแต่งอุปกรณ์ล้อแม็กขอบ 18 นิ้วแบบนี้ค่ะ ตกแต่งแบบไหนนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะจะเป็นล้อเวลนะ D2 SSR นะคะ คันนี้ลูกค้า request มานะคะ ตกแต่งตามที่เห็นเลยค่ะ แล้วก็มากับยางใหญ่ค่ะ 265 60 นะคะ 18 แบบนี้ค่ะ คันนี้นะคะเราใส่เป็นฟิล์มฟ้าใส 40% นะคะ ตัดกับตัวรถสีดำสวยๆ แบบนี้ค่ะ ด้านท้ายนะคะยังคงความเป็นรถซิ่งอยู่นะคะ ใส่ท่อค่ะปลายไดแบบนี้ค่ะ สำหรับการตกแต่งภายในนะคะ คันนี้นะคะเป็นโปรดิฟฟี่นะคะ ก็คือจะมีเกรดวัดทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ 6 ตัว มาพร้อมกับวัดบูทอีก 1 ตัวค่ะ น้ำออกเลย ย้ำกันอีกรอบนะคะ กับโปรโมชั่นดีๆ แบบนี้นะคะ 59,000 บาท พร้อมตกแต่งล้อแม็กขอบ 18 นิ้ว แบบที่เห็นกันนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะ อย่าลืมทัก inbox มนมานะคะ แล้วก็โทรมาสอบถามกันก็ได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้มนด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ